สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ต้องบอกว่าน่าตื่นเต้นที่สุดในวงการเทคโนโลยีตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือ Gemini 3 ครับผม โมเดล AI ตัวล่าสุดแล้วก็ทรงพลังที่สุดจาก Google ที่บอกเลยว่ามันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราสร้างสรรค์งาน หรือแม้กระทั่งแก้ปัญหาต่างๆ ไปแบบพลิกฝ่ามือเลย แต่พอเราพูดว่า AI ที่ฉลาดขึ้นเนี่ย เอาจริง ๆ มันหมายความว่าอะไรกันแน่ วันนี้แหละครับ เราจะมาแกะกล่องเรื่องนี้กันแบบละเอียดเลย มาดูกันให้เห็นชัดๆ ไปเลยว่า ไอ้การก้าวกระโดดทางสติปัญญาครั้งใหญ่นี่ หน้าตามันเป็นยังไง แล้วมันจะทำอะไรให้เราได้บ้าง โอเคครับ ลองมาดูไทม์ไลน์นี้กันก่อนเลย จะเห็นเลยว่าโห วิวัฒนาการของ Gemini นี่มันเร็วแบบไม่น่าเชื่อจริง ๆ นะครับ คือเริ่มจาก Gemini 1 ที่เก่งเรื่องการเข้าใจข้อมูลหลาย ๆ แบบพร้อมกัน มีหน่วยความจำที่ยาวมาก แป๊บเดียวก็มาเป็น Gemini 2 ที่มีความสามารถแบบ agent แล้วก็ใช้เหตุผลที่ซับซ้อนขึ้นมาอีก ซึ่งไอ้ความสามารถแบบ agent เนี่ย เดี๋ยวเราไปลงลึกกันต่อนะครับ และแล้วตอนนี้ก็มาถึงยุคของ Gemini 3 ที่เขาบอกว่ามาพร้อมกับความฉลาดที่ล้ำสมัยที่สุด ครับ นี่แหละครับ คือการเปิดฉากสู่ยุคใหม่ของ AI อย่างแท้จริง เป็นการเปิดตัวโมเดลที่ต้องบอกว่าทรงพลังที่สุดเท่าที่ Google เคยมีมาเลย ซึ่งก็คือผลลัพธ์ของการพัฒนาที่รวดเร็วมาก ๆ จนมาถึงจุดนี้นั่นเอง มีประโยคนึงจากผู้บริหารของ Google ที่ผมว่ามันคือหัวใจของเรื่องนี้เลยนะ เขาบอกว่า Gemini 3 คือโมเดลที่ฉลาดที่สุดของเรา ที่จะช่วยเปลี่ยนทุกไอเดียให้กลายเป็นจริงได้ คือมันเหมือนเป็นคำมั่นสัญญาหลักของโมเดลตัวนี้เลยครับว่าจะปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์ของเรา เอาละครับ ทีนี้เรามาลงลึกเรื่องเทคนิคกันบ้างดีกว่า Why ที่บอกว่ามันเก่งเนี่ย มันสร้างสถิติใหม่ๆ ด้านประสิทธิภาพได้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาลองแปลคะแนน benchmark ที่ดูเหมือนจะซับซ้อนเนี่ย ให้เป็นอะไรที่เข้าใจง่ายๆกัน คือต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยครับว่า Gemini 3 Pro เนี่ยไม่ใช่แค่การอัปเกรดแบบเล็กๆ น้อยๆ นะ แต่มันคือก้าวกระโดดครั้งสำคัญเลย ซึ่งเรื่องนี้ก็พิสูจน์ได้ชัดเจนจากการที่มันทำคะแนนได้สูงสุด top chart ในการทดสอบมาตรฐานของวงการ AI หลายตัวเลยทีเดียว เอาล่ะ มาดูตารางนี้กันให้ชัด ๆ เลยนะครับ เริ่มจากอันแรกเลย การที่มันขึ้นอันดับหนึ่งของ LM Arena Leaderboard เนี่ย พูดง่ายๆก็คือคนจริง ๆ ที่เข้าไปทดลองใช้เนี่ย เขาโหวตว่าชอบคำตอบจาก Gemini 3 มากที่สุด จบเลย ชัดเจน ต่อมาคะแนนสูงสุดใน GPQA Diamond อันนี้โชว์ให้เห็นเลยว่ามันเก่งเรื่องการใช้เหตุผลที่ซับซ้อนมากๆ ระดับคำถามสอบเข้าปริญญาโทเลยนะ และสุดท้ายครับ คะแนน 81%ใน MMU Pro อันนี้พิสูจน์ว่ามันเข้าใจความเชื่อมโยงของข้อมูลที่ซับซ้อนได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นภาพ ข้อความหรือวิดีโอ คือมันเห็นภาพรวมได้หมด ทีนี้ Gemini 3 เนี่ยเขาออกมา 2 รุ่น หรือ 2 ระดับความฉลาดนะครับ ตัวแรกคือ Gemini 3 Pro ตัวนี้เปรียบเหมือนเป็นมาตรฐานใหม่ที่ทรงพลังมาก ๆสำหรับงานยาก ๆ ในชีวิตประจำวันของเรา แต่อีกตัวหนึ่งคือ Gemini 3 Deep Think โอ้โห ตัวนี้คืออีกเลเวลหนึ่งเลยครับ เขาออกแบบมาเพื่อรับมือกับโจทย์ที่ยากที่สุด ระดับที่ว่าเป็นปัญหาของมวลมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ ดูกราฟแท่งนี้สิครับ ชัดเจนมากครับ บนแบบทดสอบที่ชื่อแอปเท่ๆว่า Humanity's Last Exam หรือแปลประมาณว่าข้อสอบสุดท้ายของมนุษยชาติ ซึ่งมันก็คือชุดคำถามสุดหินที่ออกแบบมาเพื่อทดสอบขีดจำกัดสูงสุดของการใช้เหตุผลเลยนะ จะเห็นเลยว่าโหมด Deep Think เนี่ยทำคะแนนได้สูงกว่ารุ่น Pro ที่เราก็ว่าสุดยอดมากๆแล้วไปอีกขั้นหนึ่งเลย นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆ ในแง่ของการใช้เหตุผลครับ โอเค พอเรารู้แล้วว่ามันเก่งยังไง คำถามต่อมาก็คือ แล้วมันทำอะไรให้เราได้บ้างล่ะ จากนี้ไปเราจะมาดูกันครับว่า พลังความฉลาดใหม่ๆ พวกนี้ มันจะถูกเอามาใช้ในชีวิตจริงของเราได้ยังไงบ้าง 1 ล้านโทเค็น ตัวเลขนี้อาจจะฟังดูงงๆ นะครับ แต่ถ้าให้พูดง่ายๆเลยนะ มันคือขนาดของหน่วยความจำระยะสั้นของ Gemini 3 ครับ ซึ่งมันใหญ่มากๆ ใหญ่ขนาดที่ว่ามันสามารถอ่านข้อมูลเทียบเท่ากับหนังสือทั้งเล่ม หรือดูวิดีโอความยาวหลายชั่วโมงได้ในครั้งเดียวเลย และนี่แหละครับ คือพื้นฐานสำคัญที่ทำให้มันมีความสามารถในการเรียนรู้ที่น่าทึ่งมากๆ อย่างที่เรากำลังจะได้เห็นกันต่อไปนี้ มาดูเรื่องการเรียนรู้กันก่อนเลยครับ นึกภาพตามนะครับ มันสามารถดูรูปสูตรอาหารที่คุณย่าเขียนด้วยลายมือ แล้วแปลเป็นภาษาอื่นให้เราได้เลย หรือเราโยน paper วิชาการยากๆเข้าไป มันก็สร้างเป็นคู่มือเรียนรู้แบบ Interactive กลับออกมาให้เราได้ หรือล้ำไปกว่านั้นคือ ให้มันดูวิดีโอการแข่งกีฬา แล้วมันก็วิเคราะห์ออกมาเป็นแผนการฝึกซ้อมให้เราได้เลย คือมันเก่งเรื่องการเอาข้อมูลจากหลาย ๆ ที่หลาย ๆ รูปแบบ มารวมกันเพื่อสร้างเป็นเครื่องมือการเรียนรู้สำหรับเราโดยเฉพาะเลยครับ ส่วนเรื่องการสร้างสรรค์นี่ โอ้โห น่าทึ่งมากครับ มันทำสิ่งที่เรียกว่า Vibe Code ได้ พูดง่ายก็คือ เราแค่บรรยายไอเดียหรือ feel ที่เราอยากได้ เช่น อยากได้เกมยานอวกาศ 3 มิติสไตล์เก่าๆ ยุค 80 แล้วมันก็เขียนโค้ดออกมาเป็นเกมให้เราเลยอะหรือจะให้มันสร้างงานอาร์ตแบบ voxel ที่มีรายละเอียดเยอะๆ หรือสร้างหน้าเว็บสวยๆ ที่โต้ตอบกับคนใช้ได้ดีขึ้น ก็ทำได้หมดเลยครับ และสุดท้ายครับ ความสามารถในการวางแผน ใครที่ปวดหัวกับอีเมลที่ยุ่งเหยิงบ้างครับ มันช่วยจัดระเบียบให้ได้ หรือการจองบริการอะไรที่มันมีหลายขั้นตอนวุ่นวาย มันก็จัดการให้เราได้แบบอัตโนมัติ หรือแม้กระทั่งงานสเกลใหญ่อย่างการบริหารธุรกิจจำลองในระยะยาว มันก็ทำได้อย่างมีเสถียรภาพเลย ซึ่งทั้งหมดนี้มันโชว์ให้เห็นว่ามันรับมือกับงานที่ซับซ้อนและต้องทำต่อเนื่องได้ดีจริง ๆ แล้วเรื่องต่อไปนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยครับ Google ได้เปิดตัวแพลตฟอร์มใหม่ที่ชื่อ เท่มาก Anti Gravity ซึ่งเป้าหมายของมันคือการเปลี่ยนวิธีที่เราใช้ AI สร้างซอฟต์แวร์ ไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ หัวใจสำคัญของ Anti Gravity ก็คือแนวคิดที่เรียกว่า Agentic Development ครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ ปกติเวลาเราใช้ AI มันเหมือนเรามีผู้ช่วยที่ต้องคอยสั่งทีละอย่าง บอกให้ทำกอแล้วค่อยสั่งให้ทำขอ แต่ Agentic Development เนี่ย มันคือการเปลี่ยน AI จากผู้ช่วย ให้กลายเป็นผู้จัดการโครงการครับ คือเราแค่brief งานใหญ่ไปให้ ที่เหลือมันคิด วางแผน แล้วก็ลงมือทำทุกอย่างเองได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลย แล้วนี่คือขั้นตอนการทำงานของ agent ใน Anti Gravity ครับ มันเริ่มจากขั้นตอนแรกเลย คือวางแผน มันจะวางแผนงานทั้งหมดก่อน พอแผนพร้อม มันก็ลงมือเขียนโค้ดด้วยตัวเองเลย เขียนเสร็จยังไม่จบนะครับ มันต้องตรวจสอบงานของตัวเองด้วย ว่าถูกต้องไหม และเมื่อทุกอย่างโอเค มันถึงจะรันโปรแกรมที่เสร็จสมบูรณ์ออกมาให้เรา คือมันจัดการกระบวนการทั้งหมดเองเลยจริง ๆ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว คำถามคือ แล้วเราจะไปลองใช้โมเดลใหม่นี้ได้ที่ไหนเมื่อไหร่ แล้วก็ผ่านช่องทางไหนได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ รวมถึงเรื่องสำคัญอย่างการใช้งานอย่างรับผิดชอบด้วย
ข่าวดีมาก ๆ เลยครับ ก็คือ Gemini 3 Pro เนี่ยพร้อมให้ใช้งานแล้วตั้งแต่วันนี้เลยสำหรับทุกคนที่ใช้แอป Gemini สำหรับคนที่สมัครสมาชิกแล้วใช้ AI Mode ใน Search สำหรับฝั่งนักพัฒนาก็มีให้ใช้ใน AI Studio แล้วก็ Vertex AI และแน่นอนครับ ในแพลตฟอร์มใหม่สุดล้ำอย่าง Google Anti-Gravity ก็พร้อมให้ใช้แล้วเช่นกัน
และอีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องความปลอดภัยครับ Google บอกว่า Gemini 3 เป็นโมเดลที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย คือเขามีการประเมินความปลอดภัยกันอย่างละเอียดครอบคลุมทุกด้าน ก่อนที่จะเปิดให้เราได้ใช้กันนะก็เพื่อจะให้มั่นใจว่าพลังที่มันมหาศาลขนาดนี้จะถูกนำไปใช้อย่างมีความรับผิดชอบนั่นเองครับ มีคำพูดหนึ่งจาก Sundar Pichai ที่ผมว่าสรุปภาพรวมทั้งหมดนี้ได้ดีมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่าในเวลาแค่ 2 ปี AI ได้พัฒนาจากการแค่อ่านข้อความและรูปภาพ ไปสู่การอ่านสถานการณ์หรือ read the room ได้อย่างลึกซึ้ง พอได้ฟังแบบนี้แล้วมันก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่า โห ความเร็วในการพัฒนามันน่าทึ่งจริง ๆ และสุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆ คำถามนี้ครับว่า ในเมื่อวันนี้ AI มันสามารถอ่านสถานการณ์ได้แล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วมันจะเรียนรู้ที่จะสร้างอะไรขึ้นมาในสถานการณ์เหล่านั้นต่อไป ซึ่งคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่อาจจะกำหนดอนาคตของเทคโนโลยีและก็โลกของเราไปเลย